ดันให้แทนที่อั้มพัชราภาจริงหรือไม่ งานนี้นะคะหลายคนเองก็ติดตามค่ะ เหมาะไหมช่องเจ็ดปั้นพิ้งค์พลอยเป็นตัวแม่ในยุคนี้ค่ะ พิ้งค์พลอยปัจจุบันเองอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ที่มาของชื่อเล่นเอง ก็เล่าว่าคุณแม่นั้น บอกว่าตอนคลอดออกมาตัวสีแดงๆ ชมพูชมพู แถมเกิดวันอังคารก็เลยเป็นชื่อที่มาว่าพิ้งค์พลอย เก๋มากๆเลยทีเดียวค่ะ โดยตัวเธอเองนั้นเกิดที่กรุงเทพมหานคร มีน้องสาวอีกหนึ่งคน ด้านการศึกษาเธอเองก็จบปริญญาตรีคณะคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ นิสัยเป็นคนน่ารักค่ะ รวมถึงมีความร่าเริงสูงมาก ในความสามารถเองก็สามารถรำมวยได้ ทั้งวันนี้เธอเองยังพ่วงตำแหน่งเป็นดาวมหาลัยอีกด้วยนะคะ สวยและเก่งจริงๆต้องขอปรบมือให้เลย สำหรับผู้หญิงหน้าหวานไลฟ์สไตล์ที่ออกแนวลุยๆเท่ๆ หลายคนเห็นแล้วก็ต่างหลงรักการใช้ชีวิตของเธอแล้วค่ะ สำหรับสาวพิ้งค์พลอยเองเริ่มก้าวเข้าสู่วงการจากการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสิบห้า ผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย จากนั้นก็เข้ามาสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ เรื่องแรกคือยึดฟ้าหาพิกัดรัก รับบทเป็นมีนาแฟนสาวของกันก็คือมิกทองระยะ หลายคนเองนั้นนะคะก็กับประเด็นล่าสุดนี้ค่ะ ในเว็บพันทิป ดอท คอม หัวข้อตั้งกระทู้ว่าพิ้งค์พลอยปภาวดีถือเป็นนางเอกที่ช่องเจ็ดดันมากที่สุดใช่หรือไม่ งานนี้มีแฟนละครหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างคับคั่งกันเลยค่ะ บางก็บอกว่าใช่คนอื่นงานเงียบ คนนี้ทำไมงานเพียบเสมอ บางคนก็บอกใช่ค่ะ พิ้งค์พลอยเท่ากับอั้มพัชราภาสอง ถ้าเรื่องความต่อเนื่องของละครก็น่าจะใช่นะ มีละครทีละสองเรื่องตลอด ปิดเรื่องนึงเปิดอีกเรื่องนึงทันที ฟอร์มดีทั้งนั้น พระเอกที่มาประกบก็ท็อปท็อปทั้งนั้นเลย ล่าสุดเจอบูมกับธันวา เรื่องต่อไปอาจจะได้โผล่เล่นกับเวีย อ๋อม ไม้ มิก บิ๊กเอ็ม และเข้ม แต่ก่อนจะเปิดโผเรื่องใหม่เอง น่าจะเป็นปีหน้าเลย เพราะยังมีเคหาดนางคอยที่หยุดถ่ายไป เพราะสภาพอากาศที่ยังถ่ายต่อเนื่องทางภาคใต้ไม่ได้ อาจจะจริงนะ แต่พี่อ้ำก็คือ number one อยู่ เรียกได้ว่าหลายคนเองก็มีมากมายหลากหลายความคิดกันแล้วค่ะ ยังไงก็คงต้องรอติดตามและรอฟังคงจะดีที่สุดละค่ะ